ไม้โอเค มีโต๊ะคราฟเคลื่อนที่นะ เอาอีกนิดนึง โอเคได้ละ ผิด โอ้กดผิด โอ้ ลาก่อนนะฮะ ลาก่อยเอ้ยมีอาหารอยู่มีอาหารอยู่ ได้ คือถามว่าท็อตมาจากไหนนะเนื่องจากตอนนั้นเนี่ยนะไปฆ่า monster Monster ตัวอะไร งั้นเดี๋ยวรอให้หายร้อนก่อนนะฮะ พูดผิดนะเมื่อกี้ฆ่า monster ใช่ไหมพูดปะ ไม่รู้อะ ที่จริงแล้วได้มาจากการร่อนแร่ ตอนแรกนะฮะ ก็คือแบบเราร่อนดินนะฮะก่อนหน้านั้นแล้วก็ทำ stone นิดนึง แล้วก็เอามาร่อนต่อนะแล้วก็ได้ coal มานิดหน่อยนะเศษ coal อะไรเงี้ยนะ แล้วก็ค่อยมาทำทอดนั่นเองก็ประมาณนั้นนะ โอเคก็ตามนั้นฮะเดี๋ยวในวันนี้นะเรามา stone pebble ไม่พอ ได้แค่2บล็อกเองอะ แล้วเราก็ต้องใช้8บล็อกอะนะ ก็ ใช่ถ้าเราใช้ Vein Miner เนี่ยเราสามารถขยาย radius มันได้ไหมอ่ะ อ๋อฮะ เอาไปเลย unlimited โอเค มาปลุกเพิ่ม อ๋อ โอเคนะมาต่อกันดีกว่า อยากเอาลาวาตรงนี้ออกมากเลยเนี่ย โอเคนะเดี๋ยว เราจะมาทำ quest นี่เราจะทำไอ unfired bucket ให้สำเร็จนั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้ unfired bucket อะเกือบสำเร็จแล้วเหลือแค่ furnace แล้ว furnace มีวิธีอื่นไหม cobble มีวิธีอื่นไหมอ่ะ อะไรเนี่ย ไม่มีวิธีอื่นเลยเหรอ จริงอะ เอ๊ะมันมีอยู่ quest หนึ่งอยากทำมากเลยอะ quest เนี้ย นี่ cooling coil นะอยากทำมาก มันจะได้แอร์เย็นๆนะโอเคตอนนี้นะเรารอ dirt ก่อน โอเคนะ เดี๋ยวเรามาทำดิกันต่อเลย ปื๊บ ปื๊บ ทำกันต่อไป โอเคนะต่อกันเลยดีกว่า โอเคนะต่อกันเลยดีกว่านะใกล้เสร็จแล้วโอ้ได้ level up เลยแฮะ เฮ้ยตอนนั้นเลเวล20ทำไมเหลือ10เองอะ เฮ้ยไอซิปเนี่ยจะพังเมื่อไหร่อะอยากรู้ โอ้โอ้ มาดูของกันเลยดีกว่า เอ้า Stone Pebble ได้เยอะขึ้นหน่อย โอเคนะได้มา4เลยนะทำต่อฮะ เอ๊ะอยากรู้ว่า Infested Leaf นี่ ไม่ได้ อ๋อ เออดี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  ทำไงดีอ่ะเอาอะไรไปอันนี้ดี ปู เกิดได้ไงอ่ะอุตส่าห์ปักท็อตแล้วนะ เย่บล็อกหินบล็อกดินก้อนสุดท้ายซึ่งเราต้องได้มาแน่ๆครบ9นะ ครบ9อ่ะเห็นไหมครบ9แน่ๆอ่ะ ตอนนี้นะแค่นี้แหละฮอ ปึ๊บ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 โอ้ my god เย้ อุปกรณ์อันไหนบ้างที่เราไม่ได้ใช้แล้ว มีไม่เอ่ย นี่ขวานนี่ใกล้พังละเอา ไปเป็นเครื่องมือกันเลยก็แล้วกัน นะต่อนะ นี่ เอาไม้มาต่อโอเคนะเผาเลย เราจะได้มี charcoal ใช้นะ charcoal เอาใส่กล่อง nearby นะโอเค บึบเรียบร้อย สุดยอดนะฮะต่อไปก็ รอวันเวลา โอเค เก้าอี้นี้นั่งไม่ได้อะ จะให้นั่งไงเหรอ อย่างเงี้ยเหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ย น่ารัก โอเคนะ ไป ต่อ รถถังขวดน้ำเก็บไม่ได้เหรอ โอ้เต็ม ไม่เต็ม โอเค charcoal ทำอะไรได้บ้างก็ต้อง search charcoal เขียนอย่างนี้นะ อ๋อ วิธีการใช้งานของมัน อ๋อเอาไว้กินเหรอ <laughs> เฮ้ยอัดบล็อกได้ด้วยอ่ะ Angel Ring อ๋ออยากบินได้แล้วอ่ะ เผาได้เท่านี้ก่อนนะฮะแล้วก็เอา stick มาใส่แทน ขอแค่อันเดียวเท่านั้น ของเก็บไม่เป็นที่เป็นทาง อ๋อ โอเคนะเดี๋ยวทำดาบใหม่กันเลยดีกว่า ปึ๊บ เย้ได้แอชมาแล้วหลังจากนั้นเอา bone meal ผสม bone meal เอ๋ยเจ้าอยู่ไหนอยู่นี่ clay หนึ่งอันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยอันเดียวเฮ้ยไม่พอนี่นา stick เพิ่ม stick เอาอะไรไปเผาดี ถ้าเอาไม้ล็อกลงไปมันก็จะ อย่างนี้ดีกว่า โอเคนะเราได้ porcelain clay มาแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปก็รออีก2อันนะฮะแล้วเราก็จะได้ทำ ถังน้ำกันแล้ว โหกว่าจะได้ถังครั้งหนึ่งนี่นานเนาะ ก็การที่เรารู้ quest ก่อนไงอันนี้แอบไปดูมาละแอบไปดูมาละสุดยอดมาก เป็น ไม่บอกดีกว่านะเอาไว้คลิปหน้าเราค่อยมาเปิดเผยความลับอันนี้กันนะฮะ โอเคนั่นเอง พอชิฟฟอร์ม เป็น quest ไม่ใช่ global quest ไม่ใช่ฮะ มันคืออะไร many uses need water มันคืออะไร ว่าแต่อันนี้เผาเสร็จหรือยังเผาเสร็จแล้วนะมาอีก2อันปึ๊บปึ๊บ อันนี้ด้วย เอาไว้หมดเลย ปึ๊บเรียบร้อยโอ้โหของแพงนะเนี่ย โยนทิ้งได้ไง มา เย้ complete สิฮัลโหล อ๋อ เผาอีกเผาอีก ทำไม monster มันเยอะจัง นี่มันชุมนุมปาร์ตี้อะไรเนี่ย โอเคได้ถังมาละ ติ๊งติ๊ง ฮัลโหล ขอน้ำมาดิขอยืมน้ำอันนี้ก็แล้วกัน เฮ้ คืน ถ้าสมมติเราวางอย่างนี้ โอเค อย่างนี้ก็ได้ มา Empty Canteen คืออะไร เอาไว้ทำอะไรหรอ อือฮึ อ่ะ อ๋อ เอาไว้ เก็บน้ำหรอ ไม่รู้ เก็บไว้ก่อน มา quest ต่อไป เจอสิ ถ้ายากก็จะเลิกจบคลิปกันนะ Unfired Crucible เหรอ โอ้โห โอเคนะ มันยากนะ ไปดู quest ถัดไปอีกนิดนึง Ice Cube อ่ะ Ice Cube ไหนลองดูซิ เอามาจากอะไร Ice Cube ร่อน โอ้ ง่ายเฮ้ ง่ายง่ายง่าย ว่าแต่ไปไหนอะเนี่ย ร่อนไป อ่ะ อู้ Ice Cube โอเค ถูกแล้ว อันนี้ เดี๋ยวถ้า quest นี้สำเร็จปุ๊บ เราก็จะจบคลิปเลยนะ ถ้าต่อได้ถึง quest ไหนก็เป็น quest นะ แล้วก็จบคลิป ตกใจนึกว่า phantom มา ไม่มี phantom นะ อันนี้ 1.10.2 โอ้ยเราจะได้ อันนี้ไหมเนี่ย เช้าแล้วเหรอ ทำกันยาวๆนะ เราจะไม่ fast forward ใดๆทั้งสิ้นนะ เราจะให้เห็นถึงความยากลำบากกว่าจะได้มานะ เฮ้ย จะครบแล้ว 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 เย้ ต่อไป เอาไหมอะ ฮัลโหล มา combine gel slime เจลทำยังไงเอ่ย gel slime ปึ๊บ โอ้ ง่ายๆ หรือเปล่า เย่ ได้6พอดีเหรอ โอ้โห สุดยอด great และขั้นตอนที่ยากที่สุด มาต่อ โอเคนะก็คือเราต้องการทั้งชุดนั่นเองนะ นี่ไอเทอร์โมมิเตอร์ตัวนี้นะอ่ะ เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยเวลาไปอยู่ที่หนาวๆอะไรอย่างงี้มันก็จะไปทางซ้ายแล้วอยู่ที่ร้อนมันก็จะไปทางขวามันบอกอุณหภูมิของเราได้นะ ว่าถ้าสมมติเราใส่เสื้อ gel slime เนี่ยมันจะทำให้ เราเนี่ยอุ่นขึ้นจริงๆจะไปทางขั้วเย็นนั่นเองนะ ซึ่งขอบอกเลยว่า ไม่มีทางไหนนะสู้ เจ้า cooling coil ได้แล้วนะ cooling coil นี่เย็นที่สุดนะ ในนะที่รู้มาตอนนี้นะก็คือ cooling coil เนี่ยมันจะไป ไปประมาณขีดนี้เลยเนี่ย หนาวนะ เดี๋ยวพักแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะทำอะไรได้เพิ่มบ้าง ไหนดูสิ ไม่ต่างจากเดิม อ่ะอย่างน้อยก็ได้รองเท้าแล้วอ่ะ มาต่อกันดีกว่า ถ้าสมมติชุดเกราะใช่ไหม ต้องใช้6 7 8เกราะใช้8นะแล้วก็กางเกง อ๋อต้องใช้ทั้งหมด15เจลสลาม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมี โอเค ถึงยังเนี่ย ยังไม่ถึง ยาวๆนะ โอ้ my god อีกนานไหมเนี่ย ยังไม่ครบรอบ อ่ะ อ๋อเมื่อไหร่จะครบ เราต้องให้จำนวนนั้นอะคือ5แล้วก็ต้องรอกันอย่างประมาณนะ เมชจะพังแล้วด้วยนะดูสิเห็นไหมเมชจะพังแล้ว6แล้ว6ครับ64 5แล้ว5แล้ว โอ้อีกนานหรือเปล่า ไหนดูสิ ยังไม่ครบอีกโอ้เราต้องใช้อีก18อัน18อัน โอ้โหซิลเมชพังแล้ว มาต่อ ยาวๆเลยนะ มีคนเถียงนะว่าสลามเนี่ยยังไม่ครบ ครบแล้วเนาะเนี่ยไอ้สีเขียวๆข้างๆ Infested Leaf เนี่ยครบแล้วเนาะ ครบแล้ว เอ๊ะรู้สึกว่าทำเกินหรือเปล่าเนี่ย ประจำนะประจำ ไหนไปเช็คสิ เขาเพิ่งมาแก้ตัวนะว่าสนามครบแล้วนะทันที่ไหนเรา เอ้ยซ้ำ ปึ๊บ อาหา นิดนึงอีกนิดนึง อ๋อเนาะโอเคน่าจะครบแล้วมั้ง ร้อนช่างมันนะ อ๋อยังไม่ครบนี่
นี่มันจะเอาไปถึงไหนวะ
ต่อดีกว่า อ่าฮะ ต้องรออีกนานแค่ไหน สรุป54อันนี้จะหมดภายในพริบตาเลยนะเนี่ย ครบละ ครบหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ เอ๊ะพอปะ เฮ้ยพอพอดีสุดยอดแต่ตอนนี้รอแล้ว วิ่งด่วน วิ่งด่วนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมดูเทอร์โมมิเตอร์มันขยับอะ โอเค ไหนลองเต้นสิเต้น เต้นดิ อ่ะปรบมือ ฮัลโหลเอ้ยปรบมือไม่ได้เหรอนี่เจ้า <laughs> No เฮ้ยเจ๋ง yes อ้าว Crucible ไม่นะทำ Crucible มาแล้วอ่ะ เออทำอีกรอบก็ได้มั้ง โอ้โห เก็บของด่วนเงียบไปเงียบไป เอออย่างนั้นแหละ นี่เก็บของก่อนเก็บของก่อนสำคัญสำคัญ เออทำไงอ่ะ ทำเป็น Crucible ไปแล้วอ่ะ ทำอันไฟสักอันก็ไม่เป็นไรมาก อย่างแรกก็คือเอา clay มาก่อนเอา dust dust ไม่ใช่ clay dust อยู่ไหน dust ฮัลโหล นี่ เราต้องใช้ dust ต้องใช้ bone meal อีก จะหมดแล้วเนี่ย bone meal แล้วก็ต้องใช้ ใช้ bone meal แล้วต้องใช้อะไรอีกนะ อ๋อ stick อีก7อัน 1 2 3 4 5 6 7โอเคตามนี้ปึ๊บ เมื่อไหร่จะเสร็จฮัลโหล โอเคปึ๊บปึ๊บไปเลย ใส่ใบไม้เพิ่ม มาทำอีกสักรอบก็ได้ ได้แค่6เองเหรอ อ๋อ โอเคมา ขอเจ้านี่อีก นิดนึง โอเค มาเดี๋ยวรออีกสักครู่นะฮะแล้วก็ เราจะทำโครงการน้ำแถวๆนี้นั่นเองนะเดี๋ยว เรารอน้ำกันก่อนเนาะ รู้สึกมีน้ำอ่ะนี่ใช่ไหม เฮ้ยน้ำอยู่ไหนอะฮัลโหล นี่ไง โอเคอันนี้คือ8ปึ๊บโอ้โห เฮ้ยเกือบครบเลยสุดยอด อ๋อ มาทำกันเลยดีกว่า ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ มา7อัน บนมิวจะหมดแล้วนะที่เขาให้มา นี่ทำอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่ะเช็คติ๊กเลยนะติ๊กเลยฮัลโหลไม่ติ๊กล่ะ ก็อันไฟล์ crucible เอาฮัลโหล เอาฮัลโหล ทำไม อ่ะ ก็ Unfired Crucible น่ะ ก็ถูกอะรอ เนี่ย Unfired Crucible กว่าจะ complete แหม ก็เตะเลย โอเคนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มใช้ Crucible กันเลยดีกว่านะ ซึ่งเราต้องใช้หิน เราจะหาหินมาจากไหน โอเค เราไม่มีหินนี่ เราต้องร่อน dirt นะ เอ๊ะเนื้อเน่า เนื้อเน่า เนื้อเน่า เอาเนื้อเน่ามาร่อน เอ้ย เอาเนื้อ เน่ามานี่ เนื้อเน่า อยู่ไหน นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บใส่เข้าไปเลย อ๋อหมด อ่ะ นิดนึงก็ได้ อ่ะ ใจดี ใจดี อยากจะทำเครื่องปั๊มลาวามากเลย เอ้ย เครื่องปั๊ม cobblestone นะ ซึ่งอย่างแรกก็คือเราขอใช้พื้นที่ในนี้นะ ไม่มี monster เนาะ โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ มา วิธีการทำก็คือ ตรงนี้เราจะใช้ โอเค ขุดลงไปอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราขอน้ำหนึ่งถังนะ น้ำ นั่นไงน้ำ แล้วไอ้บันไดอันนี้หายไปไหนแล้วอ่ะ นี่ยังอยู่นี่ โอเค ปึ๊บ เป็นไง เป็นไง ช่างมาเถอะเนาะ มันลงได้อะ ก็โอเคแล้วมั้ง อย่างนี้แหละ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนั้นแหละ ถูกต้อง ไม่ฮารุเนาะ มา โอเค ตอนนี้นะ เราแอบเอาวางน้ำนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราจะรอร่อน dirt นะฮะ แล้วก็ทำลาวา มาร่อน dirt กันเถอะ จะได้ stone pebble สักเท่าไหร่ อึบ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  โอเค ได้อะไรเอ่ย เอาใบไม้ไปแทนได้ไหมอ่ะ เอ้ยได้โอเค อ่ะ มีอีกไหมเอ่ย นี่ ใส่ให้หมดเลยนะ โอเคลาวามันจะมาจากเจ้าเครื่องนี้นี่เองนะเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ cobblestone เข้าไปก่อน โห นี่ normal หน่อย เห็นยัง แบบมันอะ โอเคเหลือ lava bucket นะแล้วรอจากนั้น เราก็จะ อะไร Even Cutter โอเคเดี๋ยวเรารอไปก่อนนะ เดี๋ยวเรารออันนี้ก่อน อ่ะช่วงนี้นะตอนนี้เราได้แล้วนะโอ้โหใช้เวลานานมากจริงๆ อ่ะมาเลย อีจะได้ copper ฟรีแล้ว cobblestone ฟรี